สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เย็บผ้าไฟฟ้าแบบตั้งโต๊ะนะคะ ใครกำลังอยากได้จักรเย็บผ้าไฟฟ้า แวะดูตัวนี้ก่อนนะคะ ไปใช้เองแล้วใช้ดีค่ะ อยากมาแนะนำค่ะ มีลายเย็บตรงนี้ สิบสี่ ลายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มย้ำตะเข็บค่ะ ปลั๊กเขาก็จะเป็นแบบนี้ ปลั๊กเสียบแบบนี้ นี่เป็นแป้นเหยียบ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเสียบเข้ากับข้างหลังเครื่องตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเสียบกับปลั๊กบ้านเราได้ปกติเลยเป็นปลั๊กแบบนี้ อันนี้แป้นเหยียบเขา แป้นเหยียบเขาแบบนี้ ตัวนี้คือต่อ ต่อกับข้างหลังเครื่องตรงนี้ ต่อกับข้างหลังเครื่องตรงนี้ค่ะ เขาจะมี มีช่อง ช่องเสียบให้ตรงนี้ แล้วก็นี่เป็นสวิตช์เปิดปิด เปิดแล้วก็ไฟติด ปิดแล้วก็ไฟดับเลย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่เสียบ ก็เป็นรูของเขามาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ เสียบเข้าไปในช่องแบบนี้รับประกันหนึ่งปีนะคะ มีศูนย์ซ่อมบำรุงของ Brother อยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ มีเล่มคู่มือการใช้งานอธิบายพร้อมรูปภาพประกอบค่ะ แล้วก็มีชื่อชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของศูนย์รับฝากซ่อมของ Brother ค่ะ ในเล่มเลย Brother jv หนึ่งสี่ศูนย์ จะเป็นคู่มือการใช้งานตัวนี้เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ ประกันหนึ่งปีนะคะ ไปดูกดดูในตะกร้าได้เลยนะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อันนี้หน้านี้ก็จะเป็นศูนย์รับฝากซ่อมของนี่ค่ะ อย่างเช่นหน้านี้เนาะ อันนี้หน้าเจ็ดส่วนควบคุมการทำงานปุ่มเลือกรูปแบบตะเข็บ นี่เขาก็จะทำภาพแล้วก็เป็นลูกศรให้เราดู หมุนไปตรงไหน ตรงนี้ หมุนไปตรงไหนทำยังไงเขาก็จะบอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ ว่าเราเลือกลายตะเข็บเราหมุนไปทางไหน หมุนไปทางไหน มีลูกศรชี้บอก อ่านแล้วเข้าใจง่ายค่ะ มีรูปภาพประกอบด้วย อันนี้ก็จะมีบอกวิธีเปลี่ยนเข็ม เปลี่ยนเข็มยังไง ถ้าเราเย็บผ้ายืดผ้ายีนใช่ไหม ก็จะมีเบอร์เข็มให้เปลี่ยน แล้วก็มีวิธีบอกเลยว่าต้องหมุนแบบนี้นะ ถึงจะหมุนถูกใช่ไหม ถ้าหมุนผิดก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ อธิบายละเอียดค่ะ อธิบายเย็บสิบสี่มีตะเข็บเย็บสิบสี่ลายค่ะ มีตะเข็บทำรังดุมตะเข็บซิกแซกตะเข็บซิกแซก ซาตินตะเข็บเส้นตรงตะเข็บสอยผ้าตะเข็บเย็บยางยืดตะเข็บแซกริมผ้า แล้วก็กระสวยด้านล่างก็คืออยู่ตรงนี้ กระสวยด้านล่างก็คือเป็นแนวนอนชื่อ นี่ แบบนี้เวลาเราจะเปลี่ยนสีใช่ไหม เราก็ ดันออกแบบนี้เขาก็อยู่ข้างในตรงนี้มีวิมีมีวิธีใส่แล้วก็มีวิธีบอกว่าใส่แล้วดึงไปตรงไหนตรงไหนตรงนี้เลยนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ปิดเข้าไป ชึบ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตัดได้ นี่ตรงนี้จะเป็นที่ตัดได้ ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยก็จะแบบเย็บเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีห่างได้แล้วก็หยิบได้ขึ้นมาตัดตรงนี้ชึบตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตัดได้ชึบตรงนี้ไปเลย แบบนี้เห็นปะ นี่เวลาเราเย็บเสร็จใช่ไหมเราก็ ดึงได้ขึ้นมาแล้วเราก็ นี่ตัดเขาออกไปเลยจากกัน นี่แบบนี้เลยค่ะ ชึบ